โอเค เฮ้ยอันนั้นซอมบี้เหรอวะ ซอมบี้หรือคนวะ ซอมบี้ ซอมบี้ เฮ้ยเชี่ยตกใจหมดที่ก็ว่าเสียงใครเดินอุ้ย อยากตายนักได้ไหม ได้เลยครับ เดี๋ยวพี่จัดการให้ อาวุธใกล้พังแล้ว เอาให้พังไปเลย เอ้ย เอาให้แตก เออ พังไปแล้ว เฮ้ย ไม่ได้ อันนี้เก็บไว้ อันนี้เก็บไว้ เอาของห่วยๆมาก่อน โอเค เฮ้ย take down take down ได้ เรียบร้อย เออเอ้ย ไม่ตาย เฮ้ย ไม่ตาย ไม่ตาย เออมันไม่ตาย ไม่ตาย take down ไม่ตาย เฮ้ย เชี่ยแม่ง มาดิ เฮ้ย ไม่ ไม่ตายเหรอ ตายซะ เฮ้ย โอ้โห โดน เอาดิ เฮ้ย ตายซะ หัวหลุด ว่าไงเพื่อน เฮ้ย จะหนีไปไหน เพื่อนตายแล้วกลัวอะไรเรา เอื้อ ตัวขาดครึ่งครับ ตัวขาดครึ่งไอ้เหี้ยโคตรโหดอะ นี่คิดจะซ่ากับพี่ โห ตัวขาดครึ่งเลย โอเค ไป เดี๋ยวนะ เราจะต้องไปปลดล็อก tower ก่อนเดี๋ยว ปลดล็อกหอคอยก่อนดีกว่าเนาะ Inhibitor อยู่แถวนี้เหรอ กูว่ามันโดนล็อกแน่เลยอะไม่เอาอะเสียเวลาครับ เฮ้ย ของดี ของดี มีอาวุธขว้างด้วยเหรอ เอ๊ะ แถวนี้มันมีอะไรหรือเปล่าวะ เอื้อ แถวนี้ต้องมีไอเทมแน่นอนอะ มาดิ งงอะไรเรา เอื้อ เรียบร้อย โอเคครับ เก็บของ ใกล้มืดแล้วมั้งเนี่ย โอเค เฮ้ย ใกล้มืดละ เฮ้ย อย่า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  เป็นตัวพิเศษนะครับ วิ่ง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  นี่ไง <laughs> กวนตีน ไปเร็วไปเร็ว ไปปลด safe zone เร็ว เอ๊ะ ว่าแต่สัญญาณนี้มันคืออะไรอ่ะ ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว ปีนดิ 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 เฮ้ย ไม่ปีนวะ เอ้า ไม่ปีนอ่ะ เออ เฮ้ย เรียบร้อยล่วงอีก เฮ้ย จะมืดแล้วเนี่ย จะมืดแล้ว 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 ฮิวก่อน เอา เฮ้ย ต้องปลด ต้องไปปลดล็อกหอคอยก่อน จะมืดแล้ว ชิบหายแล้ว ไอ้พวกวาเลนไทน์จะมาแล้วเนี่ย ถ้ามันมืดแล้วเดี๋ยวเราโดนลุม โดนลุมยำแน่นอน ไปเร็วไปเร็วมืดละ ชิบหายละ มืดละ มืดละ เร็ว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  เหี้ยแม่งภูมิภูมิคุ้มกันต่ำละ ห้านาทีนะห้านาที ตายละ แล้วกูจะขึ้นไปยังไงเนี่ย เฮ้ย ไม่ได้ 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 เชียร์ละ ขึ้นไปยังไงเนี่ย เดี๋ยวนะ อันนี้จะขึ้นยังไงอ่ะ อ๋อ มันขึ้นได้สุดอยู่ ไม่ได้ ไม่ได้ เฮ้ยเฮียตก ตก ตก เชียร์ละ ต้อง ต้อง ต้องรีบ เนี่ยแหละ เฮ้ย ไปเร็ว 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 อ้าว เฮ้ย ไม่ได้อะ ยังไงวะ อ๋อ ไอต่อไอ้นี่ ไอ้นี่ โอเค เข้าใจละ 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 อ๋อ แล้วก็ต้องรีบตรงนู้น โอเค เข้าใจละ เข้าใจละ เอาใหม่ เอาใหม่ เฮ้ย ไม่ได้ว่ะ โอเค ค่อยๆไป ไม่ได้อะ เดิน ตายละ ไม่ได้ว่ะ โอเคโอเค ไม่ได้อะ จังหวะไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเอาไงดีวะจะตายแล้วเนี่ย เออ ไม่ได้อะ กูว่ายอมตายเถอะไหมเนี่ย ใช่ใช่เนี่ยมันไม่ได้อะ stamina เราน้อยไปอะ เดี๋ยวนะ เราจะถ้าเราจะ warp กลับได้ไหม fast travel ได้ไหม อันนี้คือ safe zone เราใช่ไหม ไม่ไหวว่ะผมว่าเราปลดล็อกไม่ได้ทางเดียวที่เราจะทำได้ครับวิ่งกลับไปที่เดิม เอาวะ วิ่งกลับไปที่เดิมครับ เฮ้ยเหี้ยแม่งเอ้ย ไปเร็วไปเร็ววิ่งกลับไป วิ่งกลับไปวิ่งกลับไปสองร้อยเมตร เฮ้ยยังมี ยู วี light อยู่ ตายละตายแล้วไปเร็วไปเร็วไปเร็ว เฮ้ย ยู วี light ก็ไม่ได้เหรอ เปิดหน่อยเปิดหน่อย อ้าวไม่เปิดอีก เฮ้ยไปเร็ว อย่าเพิ่งมาโดดตอนนี้ เชียร์ละมันเห็นเราละ เชียร์ละมันเห็นเราละหนีเร็วหนีเร็ว หนีเร็วหนีเร็ว เฮ้ยไปเร็วไปเร็ว วิ่ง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 ไอสัตว์โกยโกยโกยเธอยม อย่ามายุ่งกับกูอย่ามายุ่งกับกู อย่ามายุ่งกับกู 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 ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว อิมมิวอิมมิวอิมมิวต่ำ เฮ้ยเราจะเข้าบ้านยังไงเนี่ย ไปแล้วไปแล้ว อย่ามายุ่งอย่ามายุ่งกับกู เฮ้ยจะเข้าบ้านยังไงวะ เชี่ยละตายละตายละ เฮ้ยเราจะเปิดยังไงอะ เฮ้ย เฮ้ยเปิดไฟฉายเออนี่ไง ไปเร็วไปเร็ว เออฟื้นละฟื้นละ ฮ่าฮ่าฮ่าโอ้ย รอดละรอดละ โอ้ยรอดละรอดละ หลับครับหลับเออเกือบเดี้ยง เฮ้ยเหี้ยเกือบเดี้ยงจริงๆนะเนี่ย โอ้ยเกือบเกือบ เออค่อยยังชั่วหน่อยเช้าหรือยัง โอ้โห เรา up skill ได้ยังอ่ะ ยัง ตอนนี้กี่โมงแล้วเนี่ย เอ๊ะเราจะรู้รหัสได้ไงอ่ะ เนี่ยรหัสมันไม่ได้อ่ะ จะมีรหัสใบ้แถวนี้ไหม ไม่มีหรอกเนาะอันนี้คืออะไร Immunity Boost โอเค นอนดีกว่า เกือบไปละไอ้เฮ้ย เออโอเค กลางวันหรือยัง อ้าวกลางคืนเหรอเนี่ยไอ้เหี้ยตายหาแล้วกูนึกว่าตอนกลางวัน โอเคนอนหลับรอให้เช้าก่อน เออ โอเค เช้าแล้ว ไม่กลัวโว้ย เกือบตายนะความจริงก็กลัวอยู่นะ อ้าวคราฟไม่ได้แล้วเหรอ เอ๊ะตะกี้เราต้องไปตรงไหนนะ อันนี้อันนี้ไม่ได้นะครับไม่ไหว ใจจริงต้องอยากกลับไปตรงนี้เนาะไปซื้อของแต่ว่าไม่เป็นไรเราจะเสี่ยงไปตรงนี้หน่อยแล้วกัน ตายก็เล่นใหม่เนาะ โอเค หาของสิ โอเคเราจะเสี่ยงไปทำ quest นะครับไม่สนใจหรอกตอนเช้ามันเคลื่อนที่ไม่เร็วเท่าไหร่ อุ้ย ทางตัน หนีแล้ว go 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 เฮ้ยมีอะไรบางอย่าง นี่ไง อะไรวะ กี้เจออะไรบางอย่าง ว่าไง ไม่เป็นไร fraction อะไร safe zone กูงง อ๋อเนี่ยเนี่ย เฮ้ย อะไรวะเนี่ย เฮ้ย ไอพวกโจร ไอโจรห้าร้อยไอเหี้ยมาแล้ว จัดการมัน เฮ้ย เอาไงดีวะ สู้ดีไหม โอเค มาดิ อ๋อ เปิดไฟฉายเลย เฮ้ย เชี่ยแม่ง เอาไง เอาไงกู เอาไงกู เฮ้ย ของเยอะเลยนี่หว่า เฮ้ย มาดิ เฮ้ย นี่เนี่ย อืม นี่ไง เอื้อ เรียบร้อย ตายหนึ่ง เอาดิ เอื้อ อ่ะ มา มา เอ้ยอ่ะ มาดิ sniper เอื้อ เป็นไงเพื่อน มาเลย มาเลย เอื้อ มา พี่ชอบ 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 เฮ้ย นี่ไง จะมาจับอะไรกู เออ นี่ไง มาดิ มาดิ หลบหลบหลบเหรอหลบแล้วน้องเฮ้ย หลบ มันหลบได้วะ เอื้อ เอื้อ เรียบร้อย นี่ กูชนะเว้ย ไอเวนตะไลห้าร้อย เดี๋ยวนะครับ เราต้องเอาอาวุธมาทดแทนละ อันนี้ไหม modify ได้ไหมเนี่ย เฮ้ย ใช้ได้ว่ะ เออ นี่ไง ใส่ได้ ใส่ได้ เออ นี่ อัปเกรดอาวุธ นี่ ได้มีดแล้ว เก็บให้หมดนะครับ เศษเหล็กเนี่ย ถังแก๊สเยอะดีว่ะ โอเค มีเดียมนะครับ โอเค โอเค เอ้ย หมุนหมุน ได้ละ โอเค มีอะไรวะ โอเค พอได้อยู่ ได้ขวานด้วย ดีละ ได้อาวุธใหม่เรื่อยๆนะครับ โอเค เก็บของ เศษเหล็กทั้งนั้นเลย กลับไปขายของนี่คือเรารวยอะ บอกตรงอะ ซอมบี้เยอะว่ะ เราจะเอาถังแก๊สโยนใส่มันนะครับ โยนเข้าไป ต้ม งงครับ งง ไปเดี๋ยวเอาถังแก๊สอีก เอาถังแก๊สอีก เอาไปอีกถังหนึ่ง เออ เฮ้ย ตายละ เอื้อ อ้าว เฮ้ย มันล่อห้องมันมาเนี่ย เชียร์ละ ไปละโกยละโกยเถอะโยม เฮ้ยเชี่ยแม่งเชี่ยแม่งเอาแล้วเอาแล้ว ตามกูมาแล้วอุ๊ยเจ็บเจ็บ มาดิเฮ้ยมันตามมาจริงว่ะ เฮ้ยเอามาดิเฮ้ยไปมามาเอาดิมาดิวะ เอาดิ เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ เฮ้ยเอาไปลงไปลงไปลงไปตายตายตายเฮ้ย นี่ไง เฮ้ยจัดการมันเออมันจะตายแล้วต้องฆ่ามัน อย่าให้อย่าอย่าให้มันฟื้นได้นี่ไง เอื้อ เอื้อเรียบร้อยเทคดาวตายซะ ฮ่าฮ่า จะสู้กับพี่อะน้อง คิดให้ดีๆเพราะพี่อัปเกรดอาวุธมาแล้ว เดี๋ยวนะ อ๋อทางนู้นไงเป้าหมายหลักของเรา เอ๊ะต้องมีอะไรแน่นอน เฮ้ยอะไรอะ นั่นไงกูว่าละ เฮ้ยต้องมีของดีเว้ยเฮ้ย เอาไงวะเสี่ยงดีไหม ชอบวอนหาเรื่องนะครับเราเนี่ย คราฟของก่อนได้ไหม พยาบาลเราพอไหมอะ ไม่พอว่ะ เอาวะ อันนี้แหละเออเอาบูทเข้าไป ต้องมีของดีแถวนี้แหละ ไม่เป็นไรอ่ะมันพอบวกได้อยู่ เอ้ย ไม่เป็นไรยังพอบวกได้อยู่ครับไม่มีบอส เอ้ยนี่ไงไม่มีบอสไม่มีบอส เอ้ยไม่มีบอสจัดการให้หมดเลย จัดการให้หมดนะครับเออ ตายได้แล้ว เฮ้ยเชียร์แม่งถอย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  เฮ้ยนี่ไง เอื้อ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 เอ้ย ไปถอย เฮ้ยไหม้ละมันไหม้ละจุดไฟได้ละ เอ้ยเอ้ยเรียบหน่อยเรียบร้อย เอื้อเอื้อ เอ้ยเอามาอย่าเข้ามาเอ้ยเชียร์แม่งไม่ไหวว่ะ เฮ้ยเชียร์แม่ง ปล่อยไป ไม่ไหวอะไม่ไหวว่ะ เฮ้ยแม่งไอตัวไอตัวดัง
Hey, Henkel, I'm at the monument. You were right. Not much left of it.
โอเค
Good.
นี่ไงกระจุย
Look closely. There is much more to it than meets the eye.
โอเค empty เอา empty ซะงั้นเอ้ยอะไรเนี่ย ขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถเออเออ ขึ้นรถโว้ยมาดิอ๋อต้องเปิดตรงนี้เออเหอะ อ๋อเจอละนี่ไง นี่ไงได้ละเฮ้ยได้ฮันนี่แล้วเว้ยได้พยาบาลแล้ว กูคราฟของได้แล้วคราฟยาได้แล้ว โอเค
Inhibitor container detected.
อ้าวฮิวดิ ฮิวเออ โอเคค่อยๆ take down take down take down นี่ไง take down เออเรียบร้อย เฮ้ย เฮ้ย take down ไม่ได้เหรอ เรียบร้อย Inhibitor container มันจะใส่รหัสอีกไหมอ่ะถ้าใส่รหัสกูไม่ไหวแล้วเนี่ยกูไม่รู้จะหารหัสยังไง โอเคยังหาของได้อยู่ ไม่มีถังแก๊สเลยเหรอวะเฮ้ยถังแก๊สอยู่นู่นไง เฮ้ยก็ว่า เฮ้ยอย่ามายุ่ง จัดการมันให้มากที่สุด ถังแก๊สถังแก๊สมีอันเดียวเอ้ย เอ้ยไปอย่ามายุ่งตายได้แล้วตาย อืม ตายตายเฮ้ย อะไรเราอย่ามายุ่งกับกูอย่ามายุ่งอย่ามายุ่งเออนี่ไงได้หนึ่ง ถอยแล้วถอยถอยถอยโอเคบวกครับบวก เฮ้ยถังแก๊สถังแก๊ส ไปเลย ต้ม นี่ไงเรียบร้อยแล้ว อ้าว ไอ้เหี้ยระเบิดได้ไงวะ ตายเฉยเลยนะครับตัด part ก่อน